สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater ครับหรือตั้งค่า Duplex นั่นเองนะครับของ Motorola 95AD นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola 95AD นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ Motorola 95AD นะครับ วิธีตั้งค่า Repeater ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับRepeater นะครับรับ 153 600 นะครับส่ง 153 000 นะครับส่วนต่างมันก็จะเป็น 600 นะครับทีนี้เรามาตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับทุกครั้งนะครับตั้งค่า Repeater นะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับภาครับก็คือ 153 600 นะครับเรามาตั้งภาครับพร้อมกันนะครับ 153 600 นะครับ 153600 นะครับ อันนี้เราจะตั้งค่า Repeater นะครับได้ภาครับเสร็จแล้วนะครับให้ไปเมนูที่ 22 ครับเมนู Offset นะครับ ให้เข้ากดปุ่ม Home นะครับเพื่อจะเข้าเมนูนะครับไปเมนู 22 ครับนี่ครับกดลูกศรขึ้น หรือกด 22 ครับ 22 นะครับมันจะให้ใส่ค่า Offset ส่วนต่างก็คือ 600 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับส่วนต่าง 600 นะครับ เสร็จแล้วนะครับได้เมนู 22 แล้วให้กด Home 1 ทีครับอ้าวไม่ทันนะครับ ได้เมนู 22 แล้วให้กด Home 1 ทีครับเพื่อจะใส่ค่านะครับกด Home 1 ทีปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะเป็นจุดไข่ปลามา 5 หลักนะครับเราก็ใส่ 0 ไปก่อนนะครับของเรา 600 นะครับก็กด 0 0 แล้วก็ 600 นะครับค่าของเราคือ 600 นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่ม Home ยืนยันไป 1 ทีครับปุ๊บ ทีนี้ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับกดลูกศรลงนะครับเพื่อจะใส่ค่าบวกลบนะครับ ทีนี้ก็กด มาเมนูนี้ครับ21นะครับ SFTD นี่ครับกด Home 1ทีครับปุ๊บ เพื่อจะใส่ค่านะครับเห็นไหมครับ นะครับกดลูกศรลงครับ เห็นไหมครับมันจะมีบวก ลบแล้วก็ off นะครับมี 3 ค่านะครับอันนี้นะครับผมจะเลือกลบก่อนนะครับเลือกเมนูลบนะครับทำไมถึงเลือกลบเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับได้ค่าลบแล้วให้กดยืนยันครับ Home ปุ๊บ เสร็จแล้วกด back กลับมาครับปุ๊บ สัญลักษณ์เครื่องหมายลบจะอยู่ข้างบนนะครับทีนี้เวลาเรากดส่งออกนะครับมันต้องได้ 153000 นะครับเวลากดส่งออก153000 นะครับชมพร้อมกันนะครับปุ๊บกดส่งออก 153000เนี่ยได้เลยลงตัวครับเนี่ยครับ 153000นะครับเนี่ยครับหมายความว่าเราทำถูกต้องนะครับถ้าทำถูกต้องมันก็จะได้ลงตัวนะครับ 153000นะครับ อ่ะผมจะอธิบายว่าทำไมถึงใส่ ค่าลบนะครับวิธีใส่บวกหรือลบนะครับให้สังเกตแบบนี้นะครับ ภาครับนะครับ153600นะครับภาคส่ง 153000นะครับรับมากกว่าส่งก็คือเป็นลบนะครับกลับกันถ้าส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกนั่นเองนะครับทีนี้วิธีสังเกตนะครับ บางท่านใส่ไปแล้วเนี่ยครับมันค่าไม่ตรงนะครับค่าไม่ตรงนะครับ สาเหตุมันอาจจะท่านอาจจะใส่เครื่องหมายบวกลบผิดนะครับเนี่ยผมสมมุติว่าผมใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกนะครับอันนี้ผมยืนยันบวกปุ๊บ กด PD มา ส่วนต่างจะไม่ได้นะครับเห็นไหมครับพอกดส่งปุ๊บมันจะไม่ได้เห็นไหมครับไปโน่นเลย154เลยนะครับมันจะได้153000นะครับ2นะครับเช็คอีกนิดหนึ่งก็คือหมายความว่า ท่านบวกลบผิดหรือเปล่านะครับไปดู3จุดนี้นะครับลองไปทำดูนะครับ1ความถี่ผิดไหม2นะครับส่วนต่างถูกไหม3ท่านใส่ค่าถูกไหมนะครับไปเช็ค3จุดนี้นะครับ วิธีตั้งค่า repeater ของ ICOM ของ Motorola 95AD ก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ